อัปเดตช้อปปิ้งญี่ปุ่น 2025 เที่ยวญี่ปุ่นปี
ใคร
2025 อย่าลืมเซฟคลิปนี้เก็บไว้แล้วไปฟังกันค่ะ
ส่วนใหญ่ปรับเป็นระบบ tax refund เยอะแล้วนะ
แต่ก็ยังมีหลายที่ให้จ่ายแบบ tax free อยู่คือช้อปปิ้งเสร็จแล้วแปมก็เลยมาที่เคาน์เตอร์
อันนี้
tax refund นะคะ
ตัวอย่างที่เราช็อป Dior กับแม่ในห้างเราก็ต้องจ่ายราคาเต็มไปก่อน
แล้วค่อยเอาเอกสารที่เขาให้มาไปรับเงินที่จุด tax refund counter เงินที่เราจะได้คืนมันมีหลายแบบนะ มันมีทั้งเงินสดแล้วก็การคืนวงเงินเข้าบัตรเครดิตหรือเดบิต ก็ถือว่าไม่วุ่นวายมาก เพราะว่าเราสามารถรับเงินคืนได้ที่นั่นเลย ไม่ได้ต้องไปถึงสนามบิน เพราะอย่างตอนช็อปเกาหลีแปมจะต้องเผื่อเวลาไปเอา tax refund คืนที่สนามบินนานมากใบที่ไปเอาเงินคืนก็มีหน้าตาแบบนี้แหละ แล้วก็ต้องมีใบเสร็จกับโชว์ของที่เราซื้อมาด้วยนะ การจะช็อปให้ได้ tax refund คืนต้องมียอดซื้อขั้นต่ำ 5,000 เยนขึ้นไป และต้องมีพาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะยืนยันว่าเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะ ตัวอย่างที่แปมช็อป GU อันเนี้ยพอช็อปถึง 5,000 เขาก็ discount ไปเลยในบิลนั้นๆ ไม่ต้องไปเอา tax refund คืนที่ไหนละ อีก location ยอดฮิตที่ยังเป็น tax free อยู่ก็คือดองกี้โฮเต้ค่ะ คืออันเนี้ยช็อปไปเลยมันยังง่าย ซื้อถึง 5,000 เยนแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตทีนี้ก็จะได้ลดไปเลยในบิลนั้นๆนะคะ คือรอบนี้แปมเจอทั้ง tax free tax refund เต็มไปหมดเลย มันยังคละคละกันอยู่ ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งที่อาจจะงงได้ก็คือใครใช้ Travel Card ในการจ่ายเงินนะคะ มันจะไม่สามารถคืน tax refund ไปใน Travel Card ได้ อย่างตอนที่ไปช็อปกระเป๋าโปแลนด์อ่ะก็จะคืนเงินเข้า YouTrip ไม่ได้ tax refund กลับคืนเข้าได้แค่ใน
แท็ก
credit card กับ debit card เท่านั้นก็จ่ายด้วย
แปม
YouTrip แล้วก็ให้คืนเงินเข้า credit card ค่ะ โดยเงินคืนจะกลับเข้ามาภายในไม่เกิน 2 อาทิตย์หลังจากวันที่เราซื้อนะคะ แล้วมันก็จะหักกับบิลที่เราจะต้องจ่ายในรอบถัดไปได้เลยใครสงสัยอะไรเม้นถามได้เลยนะ
ใคร
บ๊ายบาย